สวัสดีครับ อ่า หลังจากที่เราไปที่วัดโบสถ์นะฮะ วัดโบสถ์ ทีนี้เราก็ด้าน ด้านหลังวัดโบสถ์ ด้านข้างวัดโบสถ์นะฮะ ก็จะมีทางมา อันนี้ก็เป็นวัดสแกนะฮะ เราก็เลยขับรถตามเส้นทางที่มีป้ายบอกมาวัดสแกนะฮะ ก็จะพามาชมนะฮะ หลวงพ่อใหญ่นะ อายุ สามร้อย ปีนะฮะ คือด้านหน้าของวัดโบสถ์เนี่ย วิ่งไปทางซ้ายมือก็จะเป็นค่ายบางกุ้งใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ อยู่ด้านข้างเลยนะฮะ ซอยเป็นซอยด้านข้าง ก็จะเขียนว่าวัดบางสแกนะฮะ นี่เราก็พามาดูที่วัดบางสแกนะฮะ ก็จะมีวิหารนะฮะ วิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่ว่าอายุ อายุ สามร้อย ปีนะฮะ นี่เดี๋ยวเราพามาชมที่วิหารกันนะครับอันนี้ก็ด้านหน้าวิหารก็มีประดับด้วยนะ ประดับนะฮะ ลวดลายนี่ก็เป็นจานกระเบื้องแล้วนะฮะ ใช้จานกระเบื้องมาทำเป็นลวดลายนะครับ ก็สวยงามอยู่นะฮะ ที่โบสถ์ก็ใช้ ใช้แบบเดียวกันนะ ใช้จานกระเบื้องนะฮะ อันนี้เราก็เข้ามาในวิหารนะฮะ อันนี้วิหาร เข้ามาชมบารมีหลวงพ่อใหญ่นะฮะอันนี้ก็สำหรับท่านที่ อ่า มาเที่ยววัดโบสถ์นะฮะ ถ้าแวะมาทางวัดสแกก็สามารถเข้ามาได้นะครับตรงนี้ วิ่งตามเส้นทางป้ายมานะ ก็จะมาวัดสแกนะครับ หลังจากวัดสแกแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถจะ อ่า ผ่านไปวัดปราโมทย์ได้นะครับ เส้นทางนี้ ก็เส้นทางนี้สามารถจะไปวัดปราโมทย์แล้วก็ออกไปถนนใหญ่เป็นวัดเพลงได้นะครับ อ่า นี่เส้นทางก็วนๆอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ นี่เราก็พามาให้ท่านชมเผื่อมีโอกาสก็สามารถจะแวะเวียนมาได้นะครับ อ่า ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ